ถ้าเมืองนอกก็เรียกว่ารถ Overland
เมืองไทยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ อย่างเห็นล้อมันใหญ่มากเลยมันจะเต็มซุ้มเลยผมเป็นครั้งแรกตัวเป็นๆก็ที่งาน
ครับ
Honda เลยแหละก็เห็นคันนี้แหละครับ Go and Flow episode นี้นะครับผม พาทุกท่านมาที่ RWB Thailand นะครับซึ่งเป็น สำนักตกแต่งรถ Porsche ซึ่งเปิดมาหลายปีแล้วล่ะนะครับแต่ทีนี้ว่าเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้ ผมนัดกับคุณชิน นะครับเจ้าของ RWB Thailand ไว้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ดีกว่าว่าข้างใน จะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
I could come through and take off your shit.
เชิญชมเลย ครับ
Take off your gear, take off your piece. If you hold back, that's the wrong way to be. Don't fuck with me, don't fuck with me. If you hold back, just remember this, please. Oh, they try, but they'll never get by.
สวัสดีครับคุณชิน
มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็รบกวนหน่อยวันนี้จะขอมาดูสถานที่ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โอเค
นะครับแล้วเดี๋ยวจะ
ยินดีครับ
อาจจะขอพูดคุยกันเพิ่มเติมเดี๋ยวก่อนอื่นนี่ผมขอ เข้าไปเดินชมเรื่อยๆก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับ โอเค
นะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ ครับหลังจากที่เราได้เดินดู RWB Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับก็พอดีผมได้สะดุดตากับรถคันนี้ซึ่ง ได้เจอกับรถคันนี้ในงาน Honda City Hatchback One Make Race ที่สนามพีระเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับก็ รู้สึกสนใจและเป็นคันเดียวที่แตกต่างจากรถทุกคันใน RWB Thailand ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ก็เลยชวนคุณชินมานั่งคุยกับเรื่องรถ คันนี้ดีกว่ารู้สึกเป็น Cayenne รุ่นไหนครับ
ก็เป็น Cayenne เป็น gen แรกเลยนะครับใช่เขาเรียกว่า
เจนหนึ่งใช่ไหม
body 955 นะครับ
ครับ
รถคันนี้ก็ตั้งแต่ปี 2004 นะครับ
2004ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็
ก็ 20 ปี
มี 20 พอสมควร <laughs> มีอายุแล้วนะครับ
เกือบ 20 ปีแล้ว
รถมันเป็นเครื่อง V6 ซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
gen เนี้ยมันจะมีทั้งหมด3เครื่อง
ครับ
V6 V8
ที่8 แล้วก็เทอร์โบ
แล้วก็เครื่องเทอร์โบ นะฮะ แนวรถตอนนี้ก็คือเรา คิดว่ารถรุ่นนี้มันราคา ค่อนข้าง
ไม่แพงมาก
ไม่แพงมากใช่จับต้องได้แล้วมันเป็นรถที่เป็นรถอเนกประสงค์
ครับ ครับ
สมรรถนะรถดี
ครับ
ช่วงล่างดีเบรกดี Porsche ยังไงเบรกก็ดีอยู่แล้วนะครับก็เลยมีความคิดที่ว่า
ครับ ครับ อ่า
และอีกอย่างหนึ่งเทรนด์ camping ก็กำลังมา
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่ารถอันนี้น่าจะเหมาะกับการที่เรามาทำเป็นรถ
ครับ
ถ้าเมืองนอกก็เรียกว่ารถ overland
Overland
รถออก
อ่า
แนวแบบว่า ไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่ามันก็เหมาะสำหรับ
ออกทริป ครับ
ถนนบ้านเราด้วย
อืม
นะฮะ
จะเป็นเทรนด์ในตอนนี้ด้วย
ใช่ครับใช่
ครับ แล้วอย่างคันนี้ขอถามหน่อยที่ตอนเอามาตอนแรกรถมันก็เกือบ20 ปีแล้ว
ใช่ครับ
มันต้องบำรุงรักษาอะไรกันเยอะไหมครับ
คือจริงๆแล้วพื้นฐานตัวรถเนี่ยก็ไม่มีอะไร
ไม่เยอะ
ที่มีที่สำคัญก็คือเรื่องช่วงล่าง
อ่า
ซึ่งช่วงล่างเนี่ยตอนนั้น Porsche ก็ออกมา2แบบคือเป็นช่วงล่างถุงลม
ครับ
กับช่วงล่าง coil spring
ครับ
ถ้าเป็นถุงลมเนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงว่าสภาพเป็นยังไง
อ่า
ก็แล้วแต่สภาพของแต่ละคัน
ก็ส่วนใหญ่ต้อง
นะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการอาจจะถ้าต้องเปลี่ยนก็ว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมีชุด
<laughs> ครับ
rebuild ถุงลมมา
อ๋อครับ
ก็ลอง
ก็ถูกกว่าหน่อย
ก็ อาจจะถูกลงมานิดนึงแล้วก็ลองได้นะครับว่าเป็นยังไง
อืม แล้วคันนี้ได้มานานยังครับ
คันนี้ก็จริงๆแล้วเพิ่งได้มาไม่กี่เดือนนะครับแล้วก็
อืม
ค่อยๆสั่งอะไหล่มา ทำกันขึ้นมานะครับตอนนี้เราก็ทำไปประมาณ4คันแล้วครับ
สี่คันอ๋อ
ใช่ก็จะมีทั้งเครื่อง V6 V8 แล้วก็เครื่องเทอร์โบนะครับ
ครับ แล้วข้อจำกัดอย่างเห็นล้อมันใหญ่มากเลยมันเกือบเต็มซุ้มเลยอ่ะ
ครับ
มันไม่ติดอะไรข้างในบ้างติดไหมฮะ
จริงๆแล้วถ้าเรายกตอนนี้ทุกคันที่ทำเนี่ยคือยก2นิ้ว
ครับ
ถ้ายก2นิ้วเนี่ยล้อที่ใหญ่ที่สุดที่ใส่ได้คือประมาณ33
33
สำหรับเครื่อง V6 แล้วก็เครื่อง V8 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องเทอร์โบเนี่ย
ครับ
มันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยจะมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ตรง
ใต้กันชนหลังกันชน
ซุ้มล้อหน้าสองข้างเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขยับอินเตอร์ให้ออกไปนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้เคลียร์ตัวล้อ
เคลียร์ตัวล้อ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อรุ่น อยากเล่นรถลักษณะนี้นะครับก็ดูดีๆว่ามันมีอะไรบังหรือเปล่าอย่างรุ่นเทอร์โบก็จะมี oil cooler อะไรพวกนี้
ใช่ฮะใช่
ก็แต่นี่เป็นรุ่น
แต่
V6 ซึ่งไม่มีอะไรพวกนั้นก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะครับ
รุ่น V6 ไม่มีอะไรเลยก็ค่อนข้างง่าย นะครับก็เปลี่ยนล้ออะไรก็แล้วก็ยกใช้ได้เลย
แล้วคันนี้ปกตินี่คือใช้ไปแคมปิ้งที่ไหนบ้างครับ
ก็เนี่ยครับเราก็จะเริ่มอากาศเริ่มดีแล้วก็จะเริ่มไปกับเพื่อนๆกันก็จะเริ่มเอาออกไปแคมปิ้งกันบ้าง
ครับ
นะครับ
แล้วหลักๆนี่คือช่วงล่างก็เปลี่ยนมา
ช่วงล่างเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นถุงลมตอนนี้เราแค่ใส่ตัวเขาเรียกว่าเป็นชุด ชุดขาหลอกเซ็นเซอร์ ซึ่งมันจะทำให้รถเนี่ยคิดว่าสูงขึ้น คือมันจะหลอกให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้น 2 นิ้วนะครับจากทุกระดับ ซึ่งระดับในตัวรถเนี่ยก็สามารถ
อ๋อก็ยังปรับได้อยู่
ยังปรับได้อยู่
แต่แค่หลอกว่ามันสูง
นะครับ ใช่ครับ ใช่แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าเป็น coil spring ก็แค่ ใส่ spacer
ครับ
ตรงหัวโช้ค strut นะครับ
ล้อก็17
ล้อ 17 ครับ คันนี้เป็นล้อ 17 เพราะว่าเป็นเครื่อง V6 แต่ถ้าเป็นเครื่อง V8 ขึ้นไปเนี่ยอย่างต่ำต้องเป็น 18 นะครับ
18 ในรถเห็นมีเรื่องของสปอตไลท์ค่อนข้างเยอะหน่อย
สปอตไลท์ก็อันนี้คือแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ <laughs> แล้วก็เลือกเอาได้
ครับ
เพราะว่าก็มีหลายยี่ห้อที่
อันนี้ของยี่ห้ออะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นของ Rigid ครับ Rigid ก็สั่งเข้ามาจากทางอเมริกานะครับ มันก็มีให้เลือกหลายแบบ นอกนั้นก็ค่อนข้างจะไม่มีอะไรกันชนหน้าเราก็สั่งทำกันขึ้นมาเองนะครับ ก็ให้ช่างบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อกันชนเหล็ก
ใช่เป็นกันชนเหล็กนะครับ นอกนั้นก็ค่อนข้างจะ
ก็เป็นรถปกตินะก็ไม่ได้มีอะไรมาก
เป็นรถปกติครับ ใช้งานได้ทั่วไป ใช่ครับ ความสูงก็ไม่ได้สูงมาก สามารถยังเข้าที่จอดรถได้ส่วนใหญ่ นะครับ เพราะว่าไม่เกิน 190
แต่ส่วนใหญ่ที่บอกที่ทำมาแล้วนี่เป็นรุ่นนี้หมดเลยเป็นรุ่นหน้า
เป็นรุ่นใช่ครับ เป็นรุ่น gen แรกหมดเลยซึ่งตอนนี้ราคาคือจริง
เจแรกหมดเลย
ๆ แล้วอ่ะผมว่า ยังไงรถก็เป็นรถที่ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าบางคนอาจจะค่อนข้างกลัวเพราะคิดว่ามันเป็น Porsche
อ่า
นะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็เลยก็คือเราต้องหารถที่พื้นฐานดีมาก่อน ก็จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ
อ๋อ ใช่
ถ้าเป็นรถที่ดีก็เหมือนกับหาซื้อรถมือสองทั่วไปแหละครับ
อ่า
แค่นั้นเอง
เพราะว่าอันนี้มันก็คงไม่มีอะไรที่มันไฮเทคมากไป
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนรถปัจจุบันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูเครื่องก็
ใช่ใช่ฮะใช่
ไม่เหมือนไม่มีอะไรมาก
ก็เป็นเครื่องก็ไม่มีอะไรครับใช่
แล้วก็ระบบก็ปกติมีสูงต่ำมีอะไรไม่มีอะไรที่มัน control เยอะๆเหมือนรถสมัยนี้
ใช่ครับใช่
นะครับก็น่าจะดูแลกันง่าย
ครับ ก็ประมาณนั้น
แต่เห็นแล้วสะดุดตามากครับคันนี้ก็คือไม่เมืองไทยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับเห็นในหนังสือต่างประเทศส่วนใหญ่
ใช่ฮะ ทางต่างประเทศก็เริ่มมาเหมือนกันครับรถรุ่นนี้นะครับยิ่งต่างประเทศนี่ยิ่งถูกใหญ่เลยรถพวกนี้
ครับ ครับ ก็ผมเห็นครั้งแรกตัวเป็นๆก็ที่งาน Honda เลยแหละก็เห็นคันนี้แหละครับ ก็สะดุดตาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ในใจคิดว่าก็อยากจะมีสักคันหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
<laughs> อยากได้จริงๆนี่จะมาปรึกษาทางคุณชินได้ไหมว่า
ได้ครับก็ยินดีครับเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับก็แต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกครับว่า
อ๋อ
เราต้องหารถที่ สภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้มาเริ่มต้น
สภาพดี ครับ
คือถ้าเกิดพื้นฐานรถมันมาดี เราก็จะทำอะไรต่อจากนั้นมันก็ง่าย
แล้วงบประมาณอย่างเงี้ยยกตัวอย่างงบประมาณของแต่งนี่มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับโดยรวมๆ
นะครับ จริงๆแล้วของแต่งเนี่ยไม่ได้แพงนะครับล้อยางก็แล้วแต่ที่เราเลือกเพราะล้อก็ทั่วๆไปครับราคายางราคาล้อแล้วแต่ว่าจะไปล้อยี่ห้ออะไรนะครับ
ก็ สัก 100,000 แล้วว่า
ชุดยกนี่หลัก ไม่เกิน 30,000 บาท
20,000 20,000
เพราะว่ามันเป็นแค่ขาเซ็นเซอร์นะครับ
ครับ
อย่างถ้าเกิดว่าเป็นชุด coil spring ก็เป็นแค่ตัว spacer ซึ่งมันก็เหมือนกันประมาณหมื่นกว่าบาท20,000แค่นั้นเองนะครับ
ก็แหลกเลิกนอกนั้นก็
นอกนั้น rack เลย
เต็มที่ก็สัก
ก็แล้วแต่เลยครับว่า
300,000น่าจะอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากแล้วก็ได้รถที่เป็น
ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก
character ส่วนตัวนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับแล้วก็ทันสมัยด้วยกับยุคสมัยนี้นะครับก็
ใช่ครับ ครับ ครับ ที่สำคัญคือนั่งสบายคือใช่คือหมายว่าคนไป
อ๋อแน่นอน
camping เนี่ยเราคิดแค่ว่าระยะเวลาที่เราขับจากบ้านเนี่ยไปจนถึงสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยมันไกล
ไกล ใช่
2-3 ชั่วโมงเนี่ยคือช่วงนั้นอ่ะผมว่ามันสำคัญ คือถ้ารถที่ลุยได้จริงๆอ่ะอาจจะลุยได้มากกว่าคันนี้ แต่ว่า
ครับ
ช่วงทางไปเนี่ยมันจะลำบากใช่เราก็ต้องมองตรงนั้นด้วย
ขับไปลำบากขับ นั่ง พาครอบครัวไปอะไรไปก็นั่งได้สบายขึ้น
นะครับ ใช่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงใช่แต่นี่คือไปถึงปุ๊บกลับขับกลับระหว่างทางมันก็ เป็นรถทั่วไปธรรมดาขับง่าย
ปกติภายในก็คือเป็นเหมือน standard เลย
ใช่
ก็ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับแค่ดูภายนอกดู
ครับ ใช่ ครับ
มีความเป็น ออฟโรดนะครับหรือความเป็นเขาเรียกว่า Outlander
Outland ก็ได้ครับ Overland ครับ
Overlander อะไร ได้หมดนะครับก็
ใช่ครับ
ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับขอเชิญที่ RWB Thailand นะครับมาปรึกษาคุณชินได้ว่าสนใจรถลักษณะนี้นะครับแล้วก็ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจรถสไตล์นี้นะครับก็ สามารถกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถาม เรามาได้เลยนะครับผมกับคุณชินจะมาช่วยตอบว่ารถลักษณะนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างมีจะปรึกษาเรื่องอะไรก็สามารถจะตอบให้ได้เบื้องต้นนะครับและหลังจากนั้นถ้าท่านผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถมา พบคุณชินได้ที่นี่เลยนะครับเพื่อที่จะปรึกษากันให้ลึกซึ้งกันมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับช่อง Go and Flow ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับเพื่อที่จะผลิตคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับให้กับทุกท่านได้ รับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านผู้ใดที่สนใจอยากให้ผมหรือทีมงานไปทำอะไรที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับเราก็จะ พาทุกท่านไปดูอย่างที่ท่านต้องการ ได้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับและคอยติดตาม episode หน้าของ Go and Flow ครับ